รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
อย่าเพิ่งครับ ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับ พี่โอปอเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างผมจริงๆครับตอนนี้หายตัวไปไหนแล้วไม่รู้นะครับเวลาทำงานชอบเป็นอย่างนี้เรื่อยเลยนะครับมาแหล่งช้อปปิ้งที่ไรเนี่ยจะต้องหายตัวแวบหายตัวแวบตลอดพี่ต้องไปตามหาก่อนแล้วครับไปครับ โอ้ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยพี่โอปอ ไม่มีอันนี้ แล้วรักใหม่นี้อ่ะเออไม่ผมแบบมีข่งมีข่าวว่ามีแบบหนุ่มคนใหม่แล
อ๋อ
ระบุชื่อเห้อะนะคะแล้วทำไมถึงชอบใส่ขาสั้นนะพี่
ว
จริงๆเป็นคนตัวเล็กไงปอโรงเรียนเราเนี่ยตัวเล็กต่อราคากันได้แต่ว่าไปทำบุญก็อย่าต่อกันเลยนะคะ
อยู่ดีก็หายไปเลยครับไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเนี่ย
อีกกี่ทุ่มอะ
พี่โอปอ
ไม่ไหวอะ
พี่โอปอ
อะไร
พี่โอปอ
โอ้ยมองไม่เห็นได้ยังไง
ออกเป็นคนตลกอะพี่วุ้นเราอย่าแคร์เลยอ้าวอ๋อง
อะไรนะ ทำไมถึงไม่ทำงานครับนี่มันรายการเราเราก็ต้องถ่ายทำแล้วมันก็เสียเวลาคุณจะมานั่งเลือกพี่วุ้นก็ชวนพี่ปอเหลือเกิน
อะไรเนี่ยก็เขาไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะ
เออฉันก็ต้องเมามอยอะไรกัน
แล้วตาเนี่ยดำไปไหมเนี่ยฮะ
อุ้ยแรงไปพี่วุ้นไปทำงานกันปะ
เออต้องมาทำงานอากาศร้อน
ทำอะไรอ่ะ อ่ะไงทำงานอยู่ไง
อ๋อเออนี่ไงพี่วุ้นบอกฉันทำงาน
บริการลูกค้าอยู่
วัคซีนออกก็ไม่ได้ฉีดเดี๋ยวกัดนะ
ไปไหนเหรออ่ะ
อ๋องตลกมาก
ตลกปะ
จะพาพี่ไปไหนเหรอคะ
เราจะมา
เห็นไหมพอพี่วุ้นเข้ามาแล้วทำให้เราดูอารมณ์ดีขึ้น
รายการดีๆอะเราจะยืนตรงนี้เพื่อต้อนรับคุณผู้ชม
อ่ะได้
ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันเสาร์สิบเอ็ดนาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์แบบนี้พบกับรายการดาวอาสาโอปอและอ๋องค่ะ
ใช่แล้วนะฮะแล้ววันนี้ดาวอาสาประจำเทปนี้นะครับนั่นคือพี่วุ้นเส้นนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วุ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดีใจที่มา
ใช
เพราะว่าใช่
่
รำคาญยืนข่าวผ่องคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงความสวยความงามเนี่ยคนจะคิดถึง
หมอ
ครับ
พี่วุ้นเป็นดาราที่ดูแลตัวเองดีมาก
ใช่
การกินดูแลตัวเองยังไงพี่
เออ
อย่างจริงๆพี่เป็นคนที่เมื่อก่อนเนี้ยเคยมีช่วงที่ชีวจิตมากแบบดูแล
อือหือ
ค่ะใช
สุขภาพจน่แบบทนไม่ไหวแล้วหัวโตตัวเล็กหน้าโทรมมากคือเยอะไปไงคะมันก็ไม่ดีก็เลยเปลี่ยนมาทานอาหารให้ครบห้าหมู่แต่ว่าพอดีพอดีไม่
อืม ครับ
พอดี
ได้ทานเยอะเกินไปแล้วก็ถ้าวันไหนที่แบบทานเยอะจริงๆก็ไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
สุขภาพกายแล้วมันก็ต้องโยง่เข้าสุขภาพใจ
ใช เอ
โอ้โห
มาจะเป็นคำถามประหลาดนิดหน่อย
อ
ทำไมประหลาดล่ะ
ใช่
สุขภาพใจเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็โอเคค่ะสบายดีแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไร
แข็งแรงดี อืมไม่มีปัญหาอะไรเลย
ชาวบ้านชาว
ใช่ยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีปัญหาอะไร
ชาวบ้านถามว่ามีสิทธิ์ return รักเก่าไหมอะไรยังไง
หลายคนเขาก็เชียร์กัน
ใครคะ
ชาวบ้าน
อยู่
เทพหัสดินน่ะเหรอคะ
ถาม อุ้ยแรงมาก
โอ้ยแรง
นางได้พูดชื่อออกมาในตัวนั้น
<laughs> ไม่
สีอะไรอ่ะ
สีม่วง
คงไม่มีใครรู้มั้งเนี่ย
เออมีสิทธิ์ไหมพี่บุญมา
เออ
ก็จริงๆเป็นเพื่อนกันอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราจะเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำไป
อือฮึอือฮึ
แล้วก็เขาก็แบบมีชีวิตที่
อืม
happy ดีแล้วเราก็
อือฮึอือฮึ
happy แล้วต่างคนต่าง happy มากกว่า
เรารักใหม่มียังเออไม่ผมแบบมีคงมีข่าวว่ามีแบบหนุ่มคนใหม่แล
อ๋อ
ระบุชื่อเห้อะใน
ว
เออนักข่าวนี่เก่งเก่งนะ
ข่าวอ่ะ อย่าไปกังวลเรื่องนั้นเลยอ่ะ
เข้าใจปะ
บางคนนี่แบบนานกว่าพี่นี่แบบเขายังหาไม่ได้เลยว่าชื่ออะไรเขาไม่เก่งอย่างนี้
<laughs> ยังหาตัวจับไม่ได้ใช่ป่ะเออมีไหมมีไหมมีไหม
เออเราเป็นคนเปิดเผยนิดนึงอ่ะก็จริงๆก็คุยดูดูอยู่ค่ะ
อืม
มีคน
เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ยังแบบเรื่อยๆยังไม่มีอะไรหวือหวา
ยังอยู่ในเกณฑ์แบบเริ่มต้นอะไรอย่างงี้
ก็ก็ก็ดูดูกันไ
เออก็เลยยัง ยังไม่คิด
เอ
ป
ว่าในอนาคตจะเป็นยังไง
อ
ก็วันนี้โอเคก็โอเค
ใช่ไหม
มาเรื่องร้านเฮอร์เนลบ้างดีกว่า เราสองคนเป็นลูกค้าประจำ
ใช่เพราะว่าเออะก็มานี่
น่ารักที่สุด
มาขัดมาถ
เอาสิ่งปฏิกูลขัดออกไปจากร่างกายเอ๋อ
ู เกๆทำลงทำเล็บ
<laughs> มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเยอะขนาดนั้น
มันกี่ปีแล้วพี่บุญร้านเรา
เปิดกี่ปีแล้วพี่
จริงๆเกือบสองเกือบสามปีสองปีกว่า
เกือบสามปี
อุ้ยแต่ตอนเปิดร้านดังมากแล้ว
อะไรเงี้ย
ดังม
คนก็มา
อุ้ยคนเย
าก
ทำ
อะตอนแรกตกใจมากเลยเพราะร้านเล็กนิดเดียวไงแต่เพื่อนๆมาให้กำลัง
ใช่เมื่อกี้บอกใช่ไหม
ใช่ป่ะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ออกได้ยินมาว่าร้านจะปิดตัวลง
ใจ อ๋อแต่โอ้โหย
คนกรีดคนแรกคือคนนี้นะ
อืม
จริงป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าตั้งแต่พี่วุ้นหรือตั้งแต่แบบพี่วุ้นเปิดร้านมาถ้าเราไปทำที่อื่นเราจะรู้สึกผิดไง
ใช่
ชินชินกับที่นี่แล้วใช่ไหม
เออ
ถูก
น่ารักมากๆเลยลูกค้าประจำ
เราจะรู้สึกผิด
เอ
บ้า
ช่วยเหลือกันเองงี้นะ
อ
บ้า
คะเดี๋ยวไปซื้อกาแฟร้านเราปอย
เออ พี่น้องโรงเรียนเดียวกันที่เขาช่วยกันอย่างนี้จริงๆนะครับ
ออกมี
จริง
เราปลาบปลื้มตรงนี้
กิจการอะไรบ้างคะเดี๋ยวช่วยได้เหมือนกัน
ไม่มีเลยครับตอนนี้ครับ
โอเคก็ถือว่าเป็นการช่วยโปรโมทให้ร้านเราอะค่ะ
เออเราก็ชอบนะคนก็เยอะขึ้น
ซึ่งคุยกับพลอยคุยกับพี่ธัญญาพี่กีตาร์เขาก็แบบเอ้ยอย่าไปสนใจมันก็แบบ
อืม
อย่าไปสน
คือในเมื่อร้านเรายังอยู่ดีแล้วคนก็แบบยังแบบลูกค้าก็ยังเท่าเดิมเยอะขึ้นบ้างเล็ก
ครับ
เป็น member เป็นอะไรก็ว่า
น้อยอะไรเงี้ย
เราก็
กันไป
เออเราก็ทำร้านของเราให้เต็มที่ดีกว่า
enjoy นะ อืมครับ
ใช่ทีนี้หลายคนอยากรู้ว่านอกจากความฝันที่ทำเล็บแล้ว
อืม
มีความฝันอื่นอีกไหมพี่วุ้น
ถ้าอาชีพในฝันจริงอยากเป็นแฟชั่นดีไซน์อยากไปเรียนเออ
อ๋อไปเรียน
อืม
แต่ว่า
เพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่แต่จริงมันแบบเข้าวงการมาตั้งแต่ปีสามไงมันเลยไม่มีโอกาสได้แบบ
อืม
continue ไปเรียนอะไรอย่าง
อืมเรา
ใช่ป่ะ
นี้
ก็แบบ
เพราะว่าทำงานจะไปเรียนก็ลำบากนะพูดตรง
stuck อยู่ตรงนี้เออ
น่า
อืม
ใช่
สนใจมาก
ทำไมจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงเหรอคะ
ใช่
เราต้องมาติดตามกันแต่ตอนนี้เราไปเดินดูร้านกันดีกว่า
ใช่ป่ะ
ทำไมต้องทำหน้าเชิดขนาดนั้นด้วยไม่เข้าใจ
เออ แรงว่ะ
Yeah, <laughs> it's for the grown and sexy. Y'all know who y'all is. Uh, come on.
ดาราปะ
ดารา
ดาราปะพลอยปะพลอยสมานปะ
<laughs>
พลอย
เฮ้ย
Killing me, man. Uh, come on. It's been a hell of a week. Mm. At work.
อันนี้คือร้านคุณวุ้นเส้นนั่นเองนะครับ
ถูกค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเดินดูนู่นดูนี่ที่เจวนิวกันนิดนึงด้วยนะครับ แต่ว่าอ่องมีบ้านของ
บ้านของเรา
บ้านของเรา
เราใช่เรามากันแบบเป็นที่คุ้น
เราเจอกันบ่อย
มากัน
ชิน
มาก
ซะบ่อยเชีย
นะฮะแต่ว่าอ่องมีอีกหนึ่งร้านนะครับที่พี่คนนี้ก็เป็นแบบว่าน่ารักดาราสวยเหมือนกันเลยนะครับนั่นคือพี่เก๋ชลดาก็เปิดร้านนะครับเดี๋ยวอ่องพาไปดูครับ
ใครใคร อ๋อ
อาสาตาไว สวัสดีค่ะ เก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะทุกท่านเข้าสู่ร้านของเก๋นะคะ Arcady Place ค่ะ Arcady Place เนี่ยรวมทุกอย่าง ห้า ธุรกิจด้วยกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านถัก knitting นะคะ หรือว่า yarn house นะคะ ห้องนี้ก็คือห้องขายเสื้อผ้าหรือว่า costume house นะคะ ห้องร้านทำผมก็คือ hair house แล้วก็ถัดไปห้องที่สี่คือ cuisine house คือร้านอาหารนะคะ เรียกว่าอาหารสุขภาพทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ห้องสุดท้ายนะคะ budget laundry ก็คือเป็นห้องเกี่ยวกับซักอบรีดค่ะ ซักแห้ง ซักผ้า รีดผ้าอบผ้านวมทุกอย่างเรียกว่าบริการทุกอย่างเลยค่ะ
Now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration,
ส่วนเสื้อผ้าในร้าน Arcady Costume นะคะต้องบอกว่าโดยหลักๆ นี้เรารับรับตัดรับรับสั่งตัดนะคะคือเป็น made to order คือเราจะมีสไตลิสต์ประจำร้านนะคะก็คือพี่กิ่งแล้วก็หุ้นส่วนของเก๋ด้วยนะคะแล้วก็จะมีช่างฝีมือ เรียกว่าช่าง pattern ที่เก่งมากคือพี่ปู เพราะฉะนั้นเราจะออกแบบตัดเย็บไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไปงาน ชุดราตรีจนไปถึงชุดเจ้าสาวคือเรารับตัดทุกชนิดเลยละค่ะแล้วก็ส่วนเสื้อผ้าที่ฝากขายเนี่ยนะคะก็จะมีเสื้อผ้ามือสองนะคะที่เป็นโซนที่แบบว่าของศิลปินดารามาฝากขายหรือแม้กระทั่งของเก๋เอง รายได้ส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยพวกการกุศลต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าที่แบบว่านำเข้าซึ่งแบบว่าต้องบอกหุ้นส่วนเราเขาก็มี connection อยู่ที่เมืองนอกก็จะได้เสื้อผ้าสวยๆน่ารักราคากันเองเพราะว่าเขาได้จาก outlet มาพวกแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยค่ะ Arcady Place นะคะจะอยู่เพื่อให้บริการทุกท่านนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เรียกว่าไม่มีวันหยุดเลยละค่ะ ก็แวะกันเข้ามาได้นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มเลยละค่ะ แล้วนี้เก๋ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะถามพี่วุ้นต่อเลยกันครับ แล้วสไตล์การ mix and match ของพี่วุ้นนี่เป็นยังไงบ้าง อ่ะเชิญครับสาวๆครับ
พี่วุ้นคะ
จ๋า
เสื้อผ้าที่เป็นแบบแฟชั่นสไตล์ที่พี่วุ้นชอบมันคือแบบไหนอะ
แบบไหนเหรอพี่เป็นคนที่แบบแต่งเยอะมากไม่ได้อ่ะ
อืม
ทำไมอะ
เดี๋ยวจะดูแบบเยอะแยะไง
อ๋อนางมีนะเออจริงเพราะว่าตั้งแต่รู้จักพี่วุ้นมาพี่วุ้นจะแต่งไม่เยอะ
จะแต่งไม่เยอะ
แต่สวยบาดมาก
ใช่ไหม
ไม่ใช่ละไม่พี่เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าถ้าใส่ สร้อยหรือตุ้มหูใหญ่ๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะดู
เยอะ
ดูล้นๆอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เหมือนไปโชว์อ่ะ เออเข้าใจป่ะถ้าเกิดแบบแต่งเยอะเกินไปหรืออะไรเงี้ยมันจะดึงจุดเด่นอันอื่นออกไปหมดอ่ะมันก็กลายเป็นเขาก็มามองคอมองอะไรเราอะไรเงี้ย
ไปหมดเลย ถูกต้อง เพราะเราไม่อยากให้ใครมองหน้าเราเราเลยใส่สร้อย
จะบ้า
<laughs> คนจะได้เออเออลืมลืมหน้าหน้าที่แบบเยินๆไปใช่ไหม
เออ
อ๋องเราต้องพูดเองเรื่องเนี้ยไม่ใช่อ๋องต้องมาพูดอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอ เสียใจป่ะ
ไม่
เอออ่ะนนนน
เออ
อ่ะถามพี่วุ้นต่อเลยกันครับแล้วสไตล์การ
จ้ะ
mix and match ของพี่วุ้นนี่เป็นยังไงบ้าง
พี่ก็จริงๆรู้แบบว่าเวลาเทรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นใหม่ๆออกมาเนี่ย
อืม
มันจะ ไม่ค่อยเหมาะกับพี่เท่าไหร่เพราะหนึ่งบางทีเขาเอ่อ ตัดมาบางทีก็เหมาะกับนางแบบ
อืมใช่ไหม
อะไรเงี้ยเราเราก็ต้องดูหุ่นเราดู character ของเราว่าแบบมันเข้ากับเทรนด์ตอนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทำไมถึงชอบใส่ขาสั้นนะพี่
จริงๆเป็นคนตัวเล็กไงปอโรงเรียนเราเนี่ยตัวเล็ก
เออโรงเรียนเราตัวเล็กในที่ตัวเล็กของพี่วุ้นคือตัวเล็กจริงปอเตี้ยปอแกรน
ไม่
เออเราแบบตัวแบบไม่
แต่ก็
<laughs>
สูงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถอดส้นมาก็จะยืนกันแบบไม่พ้นเคาน์เตอร์อย่างเงี้ย
เออ อ่องจ๋า
ไม่แต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหุ่นมาตรฐานหญิงไทยเข้าใจป่ะ
อ๋อแล้วเราร้อยห้าสิบแปด
อันนี้คือเป็น
ก็ยังยังขายได้อะโอ
อย่างเงี้ย
เป็นปมเด่นนะคนสูงๆเขาเรียกปมด้อย
เค
อ๋อใช่
เออ
ใช
ไหมพี่ก็ว่า
ขอบ่คุณนะที่ปลอบใจกันเองขนาดนี้
เราเข้าข้างเข้าข้างกันเองเต็มที่เลย
อ๋องเป็นคนจิตใจดีมาก
แฟชั่นดีไซน์ของพี่วุ้นเป็นไงในความคิดพี่วุ้นอืม
แฟชั่นดีไซน์อ่ะจริงๆคนที่เป็นแฟชั่นดีไซน์ต้องมี taste ที่ดีอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็ต้อง
อืม
styling อะไรอย่างงี้มาอืม
เข้าใจเออต้องเข้าใจตลาดตอนนั้นด้วยเพราะว่าการถ้าเกิดเราเป็นแบบเข้าใจตัวเองอย่างเดียวเราก็คงขายได้แก่ตัวเองแล้วก็คนในกลุ่มนึงแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะให้เป็นแบรนด์ที่ติดตลาดแล้วก็ขายดีแล้วก็แบบมีคนให้การตอบรับที่ดีเราก็ต้องแบบ
ใช่ไหม อืม
เหมือนเหมือนเข้าใจคนส่วนใหญ่อะเข้าใจ target เราว่าเขาอยากได้ในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
This is a J Black track, man.
ปอเป็นคนที่มี body อันสมบูรณ์แบบ
เออเอาตัวนี้ดีกว่า จริง
Cause I got my eye on you. I see you looking.
เดี๋ยวพี่วุ้นอยู่กับเรานะครับเพื่อไปปฏิบัติภารกิจดาวอาสาทำความดีกันใช่ปะแต่พี่วุ้นเนี่ยอยากเรียนด้านแฟชั่นดีไซน์อยู่แล้วเดี๋ยวอ๋องจะพาไปดูนะครับว่าแฟชั่นดีไซน์เนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างครับ
ๆอืมค่ะใช่ค่ะ อืม
Downtown.
เอาละครับคุณผู้ชมครับพี่โอปอพี่วุ้นเส้นครับตอนนี้เนี่ยอ่องมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับสถาบันบุญกะแฟชั่นนั่นเองนะครับวันนี้อ่องจะมาเรียนเพื่อจะศึกษาดูนะครับว่าการจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ได้เนี่ยนะครับจะต้องทำอะไรบ้างครับตามอ่องเข้าไปครับ หลักสูตรที่นี่นะครับมีทั้งคอร์สยาวนั่นคือสองปีนะฮะหรือว่าจะเรียนคอร์สสั้นๆระบุตามประเภทไปก็ได้นะครับก็จะมีเช่นกันนะฮะ
That has lost someone that they truly love. Check it.
Seems like yesterday we used to rock the show. I laced the track, you locked.
คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ทางบุญกะก็จะสอนตั้งแต่แรกว่า step แรกก็คือทำตั้งแต่ pattern เสื้อ basic กางเกง basic กระโปรง basic มาเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่เป็นเทคนิคของชั้นสูงพวก haute couture ครับ
ใช้เวลาเรียนมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วเนี่ยก็คือค่อนข้างได้ได้ทำในหลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่กระบวนการแรกเริ่มตั้งแต่เรียน drawing เรียนออกแบบนะครับไปจนถึงการสร้าง pattern ซึ่งเป็นหัวใจหลักของที่เนี่ยครับ
อ๋องมีอาจารย์หนึ่งท่านนะครับ จะมาคอยสอนอ๋องนั่นเองครูแดงนั่นเองนะครับ เชิญครับครูแดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูแดงครับอ๋องแบบมีความรู้น้อยมากถึงไม่มีเลยกับการใช้จักรเย็บผ้าตัวนี้นะครับ ผมต้องรบกวนครูแดงนิดนึงสอนให้ผมเย็บผ้าให้ดูหน่อยอย่างนี้อ่า
ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะกำลังเย็บซับในเสื้อ
ครับ อ๋อก็ก็ก็ดูไม่ยากนะครับครูแดงครับ
ค่ะไม่ยากเลยค่ะ
ขอลองได้ไหมครับ ขอลองได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเอาเท้าเหยียบที่ปุ่มสีดำนะคะ
ครับ
แล้วมือก็จับที่ผ้าค่ะ
ครับอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะกดปลายเท้าเบาๆนะคะ
อ่า
อ่า <laughs> ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ <laughs>
อย่างนี้อย่างนี้ ไม่ยากครับ เสร็จแล้วนะครับที่ผมเย็บเนี่ยคือเศษเสี้ยวของเสื้อตัวนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเขาทำเลยนะครับออกมาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับใครที่อยากจะลองมาทำเสื้อผ้าใส่เอง
ด้านหลังด้วยนะคะ
หรือมีความรู้จะไปเปิดลงเปิดร้านอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาเรียนได้นั่นเองนะครับยังไงวันนี้นะครับอ๋องขอบคุณครูแดงมากๆเลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
Yeah.
ใครสนใจก็ลองมาเรียนดูแล้วกันนะครับเผื่อจะเป็นดีไซเนอร์ไทยที่แบบโอ้โหไปทำชื่อดังระดับโลกครับ
พี่วุ้นเป็นเสื้อกล้ามใช่ป่ะคะเป็นเสื้อกล้าม
ใช่ค่ะก็เป็นเสื้อกล้ามแล้วก็ว่าจะทำแบบไม่หวือหวามาก
เอาล่ะครับพี่โอปอลพี่วุ้นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เจเจ
ค่ะ
Mall นั่นเองนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าพี่วุ้นทำไม
ใช่แล้วค่ะ
อยากจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์
และพี่วุ้นอยากจะใช้ความชอบของตัวเองมาอาสาเป็นดาวที่จะมาอาสาทำความดี
เออ ใช่แล้ว
ด้วยการทำเสื้อในการดีไซน์เสื้อ
ดีไซน์นะคะแต่
เออ
นำไปขายเพื่อหาเงินไปนะคะซื้อชุดนักเรียนให้กับเด็ก
ว่า
เดี๋ยวอ๋องเอาเป็นคนเอาไปให้ครับ
ๆได้เลย
ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้ถ้าทางคนใจ
เสื้อ
ดีไซน์นะคะแต่
เออ
นำไปขายเพื่อ
ว่า
เอาล่ะครับพี่โอปอพี่วุ้นครับตอนนี้เราอยู่ที่ เจเจ
ค่ะ
Mall นั่นเองนะฮะอย่างที่บอกไปว่าพี่วุ้นทำไมอยากจะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์
ใช่แล้วค่ะ และพี่วุ้นอยากจะใช้ความชอบของตัวเองมาอาสาเป็นดาวที่จะมาอาสาทำความดี
เออ มาอีกแล้ว
ด้วยการทำเสื้อในการ ดีไซน์เสื้อ
ดีไซน์นะคะแต่
เออ
นำไปขายเพื่อหาเงินไปนะคะซื้อชุดนักเรียนให้กับเด็ก
ว่า ใช่
เดี๋ยวอ๋องเอาเป็นคนเอาไปให้ครับ
ๆได้เลย
ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้ถ้าทางคนใจบุญแถวนี้จะเยอะนะคะ
ใช
ถูกนะครับแถว่นี้เพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวซื้อกันนะครับ
ไปไหนนะ
ได้บุญด้วยนะยังไงฝากอย่าไปไหนนะ กันโชค
<laughs>
เรามาดูอุปกรณ์ที่พี่วุ้นมาถึงเราเลือกสิ่งดีๆไปก่อนทั้งหมดแล้ว พี่วุ้นเป็นเสื้อกล้ามใช่ป่ะคะเป็นเสื้อกล้าม
ใช่ค่ะก็เป็นเสื้อกล้ามแล้วก็ว่าจะทำแบบไม่หวือหวามากก็จะเป็นสีออกจะเป็นขาวดำอะไรอย่างเงี้ยครีมครีมนิดนึง
ใส่ได้ตลอดตลอด
ใส่ได้บ่อย
แล้วก็เลยเอาเป็นซิปไป
ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับมีเสื้อยืดมาขายนะครับ โดยคุณโอปอและคุณวุ้นเส้นนะครับตามมาตามเสียงมาเลยนะครับ เราจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์นี่นะครับไปทำบุญกันนะครับ
ขอให้ช่วยกันหน่อยนะคะไม่ไม่เท่าไหร่เองเริ่มที่สองร้อยห้าสิบนะคะต่อราคากันได้แต่ว่าไปทำบุญก็อย่าต่อกันเลยนะคะ
และแล้วของพี่โอปอขายออกแล้วขอเชิญคุณพี่ท่านนั้นเลยนะครับควักเงินแล้วจากกระเป๋ากุชชี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทขอเสียงปรบมือด้ว
คุณพระ ขอบ ขอบคุณค่ะ
ยปราบปลื้ม
เสื้อตัวนี้มันไม่ใช่เสื้อธรรมดานะคะมันเป็นเสื้อปิดอกนิดๆแล้วเปิดพุงทั้งหมด คุณพี่ท่านนี้มาเลยค่ะ พี่วุ้นเส้นตัวจริงสวยมากเดินมาดูก็ยังดี
ผิวพรรณผุดผ่องเลยนะครับต่างจากพี่โอปอที่ดำขลับเชียว
So all my girls in the club say,
ขอบคุณร้านบุญญาอาร์ตสนับสนุนในการซื้อเสื้อไปสี่ตัวค่ะเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับร้านบุญญานะครับ
For satisfaction, you independent, got your own things poppin'.
และวันนี้หลังจากที่พี่วุ้นเส้นอ๋องโอปอช่วยกันขายเสื้อที่พวกเราทำกันเองมา
ครับ
ค่ะ
ได้สรุปรายได้ไปเท่าไหร่คะคุณอ๋อง
ทั้งหมด แปดพัน บาทนั่นเองนะครับก็มีที่พวกเราเนี่ยก็ร่วมๆกันทำบุญลงไปด้วยนะ
โอ้โห
ใช่แล้ว
ครับ จะได้เป็นแบบทุ่นๆอะไรอย่างนี้ซึ่งเดี๋ยวอ๋องเนี่ยจะขอตัวนำเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับไปมอบไปกับน้องๆวันนี้เลย
ถูก ได้ไหม
อ๋อนี่จะไปเองเลยเห
แล้วอ๋องต้องไปซื้อชุด
ใช
รอคะ
ชุดไปซื้อ่ชุดนักเรียนก่อน
ทำงานหนักนะเนี่ยวันเนี้ย
แล้วก็เดี๋ยวผมก็ไปที่เลยเดี๋ยวน้องๆเขาจะ
อนุโมทนาบุญนะอ๋อง
แอบกินข้าวอะไรหลับนอนกันก่อนโอ
ขอให้หล่อให้
ค่ะ
เคมา
รวยตลอดไป
ได้เลยพี่ต้องขอบคุณด้วยนะครับพี่บุญเส้นนะครับ
ขอมีความสุข ขอบคุณคุณอ๋องค่ะเดี๋ยวเราดูแลพี่วุ้นเอง
ได้เลยยังไงคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเพราะอ๋องต้องรีบไปเสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้พี่วุ้นสนุกใช่ไหมมารายการเนาะ
สนุกดีอ่ะเออได้มาเจอน้อง
แล้วก็พี่วุ้นเป็นอีกหนึ่งตัวแทนที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าการทำดีหรือการแบ่งปันความสุขให้คนอื่นมันไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวมาติดตามว่าในวันเสาร์หน้าดาวอาสาของเราจะเป็นใครตอนนี้ขอบคุณพี่วุ้นเส้นค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะติดตามรายการดาวอาสาได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์วันนี้ปอและพี่วุ้นลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บาย
ปกติแล้ววุ้นเอ่อจะทำอาจจะให้ตังเลยหรือว่าอาจจะแบบไปทำบุญที่วัดตักบาตรอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงแรงแล้วก็ลงใจด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็ได้มีคนแบบเข้ามาน่ารักมากเลยคนแถวนี้นะคะก็มีคนใจบุญเยอะมากอยากจะทำบุญนะคะโดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลยเพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาก็ใส่ไม่ได้อะแบบคือมันไม่ใช่ไซส์เขาแต่เขาบอกเออเออไม่เป็นไรเอาไปก็ได้เขาอยากทำบุญจริงๆอะไรแบบนี้หรือบางคนเนี่ยมาใส่เงินเฉยๆแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับไปอ่ะก็รู้สึกว่าคนไทยนี่มีน้ำใจมากนะคะแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยวันนี้ก็ประทับใจค่ะได้มาทำกิจกรรมกับดาวอาสาสนุกมากและยังได้ทำบุญด้วยนะคะชวนมาอีกแล้วกันค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะออกมาอยู่ที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะมาส่งมอบชุดนักเรียนนะครับที่อ๋องพี่โอปอลแล้วก็พี่วุ้นเส้นเนี่ยนะครับไปช่วยกันขายเสื้อแล้วก็นำเงินมาซื้อชุดนักเรียนเพื่อจะมอบไปกับน้องๆเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้ยังอยู่กับท่านผอเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมรบกวนท่านผอแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อค่ะเอ่อชื่อทิพยวรรณบุรีรัตน์นะคะเป็นผู้อำนวยการมูลนิธินะคะค่ะ
ครับ ครับ วันนี้นะครับอ๋องก็นำชุดนักเรียนนะครับมามอบให้กับน้องๆโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะครับแต่ละคนครับอย่างนี้นี่คือเขามองไม่เห็นเลยหรือเปล่าครับหรือว่าเห็นบ้าง
ค่ะ เอ่อจะมีจะมีเลือนลางนะคะ low vision นะคะอยู่สักสองสามคนไหนใคร low vision ลูกใครพอมองเห็นยกมือขึ้น
ครับ อ่า
อ๋อเห็นต้องสี่คน
เฮ้ยแล้วบุญเกิดของผมนี้มองไม่มองไม่เห็นเลยครับ
บุญเกิด บุญเกิดมองไม่เห็นนะลูกนะ
เห็นไหมครับ
เห็นไหมคะบุญเกิด
เออ
<laughs> นิดนิดแล้วทำไมหนูไม่ยกมืออ่ะลูก
เห็นนิดนิดเห็นนิดนิด <laughs> อะไรก็ชุดนักเรียนเหล่านี้ก็น้องๆก็จะได้ใส่ไปโรงเรียนกันใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะมาบริจาคอย่างนี้บ้างมาได้ทุกวันเลยไหมครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ ทุกวันค่ะนะคะเออเราไม่มีวันหยุดเลยนะคะแล้วก็นอกจากที่จะมาบริจาคของแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ยังสามารถที่จะมาเลี้ยงอาหารนะคะหรือว่าเออมาจัดกิจกรรม
อืม ครับเป็นไงวันนี้เนี่ยอ๋องขอบคุณท่านผอมากๆเลยนะครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บ อ่าร้องเพลงหนังสือ
หนังสือจ๋าไปไหนมาเป็นแถวแถว
คุณเกิดร้องเร็ว
กินข้าวแล้ว ยังหนังสือจอตะละเล็ดเจ้านั้น เรื่องที่ คุณนำทางแต่เด็กก็ขอ
แต่แดดด้วยอ่ะ
ขอ การเรียนศึกษาจากจากแต่แต่แต่
เออเราพอรู้ว่าคุณผู้ชมมีอะไรอยู่เราจะพยายามทำให้ดู soft ที่สุดเช่น เออแตงโมเป็นไงอ่ะ แต่ที่เราปรับปลื้มคือแตงเป็นคนที่บอกว่าอินกับศิลปะมาก
ใช่
เนอะ
ใช่ครับ
มากมากอย่างนี้ตั้งแต่เด็กหรือเปล่า
ชอบตั้งแต่เด็กครับ
สนับสนุนการอาสาในครั้งนี้โดย เอ เจ Mobile Phone เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง โรงเรียนนานาชาติเซนต์จอห์นแมรี่สระบุรี คุณธรรมเท่านั้นทำให้มนุษย์มีเกียรติ โทร ศูนย์ สาม หก สอง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ iMobile สาม จี เอ็กซ์ ซิม สาม จี เร็วเต็ม speed เจ็ดจุดสอง เมก J Avenue ทองหล่อ โทร ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งหก เจ เจ Mall จตุจักร ตลาดนัดติดแอร์ เปิดทุกวันถูกทุกวัน
นั่นน่ะสิ
แต่งงานอ่ะ เออ
โอ้
ฉันหมายถึงอาชีพเว้ย
ไม่พี่วุ้น
คือสำคัญ
พูดว่าแต่งงานอยากให้เกรงใจผู้หญิงผิวดำคนนี้หน่อยนึง
พี่วุ้นแกได้แต่งอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ไม่คุณผู้ชมอ่องหน้าตาดีร้องเพลงเพอ
เออทำทุกอย่าง
พี่วุ้นเดี๋ยวเรา
เก่ง
อันนี้อันนี้
ไปดูร้าน
ทุกอย่าง
จุดนี้แบบว่า
ตรงนี้
เก่งจริงๆคืออ่องไม่อยาก
ชมตัวเองละ
แบบเจ้าของร้านสวยสวยอย่างเงี้ยแล้วมานั่งคลักอย่างเงี้ยก็คลักคลักอย่างเงี้ย
บ้า